สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนนะฮะ ในเทยเที่ยวไทย
ไม่ใช่ <laughs> คนอะไรมาเจอกัน
คุณเลยมาเจอกันวันนี้นะฮะ เราจะมาreact ซีรีส์เรื่องใหม่ ที่เขาเพิ่งจะ
ใช่
on air ไปตอนแรก
นั่นก็คือ Don't Say No The Series นะคะ
Don't Say No The Series
เมื่อหัวใจใกล้กันค่ะ
ก็อย่างเป็นทางการสำหรับคู่ของเฟิร์สจาที่ได้มาเป็นคู่หลัก
ที่ได้มีเรื่องแยกของตัวเอง เป็นคู่หลักสักทีหลังจากไปเป็นคู่หลักในซีรีส์ชาวบ้านมาแล้วนะคะ
<laughs> แรงมากอุ้ยแรงมาก
ไม่ได้จะว่า แต่มันก็เห็นตามที่เห็นนะเนาะ
<laughs> ใช่
พูดตามที่เห็น
ตามที่เห็นแล้วก็อย่างที่ พูดถูกถึงในวงกว้างนะฮะ
<laughs>
ถูกพูดถุงเลยนะฮะ
พูดไม่ถูกไม่ถอกเลย
<laughs>
โอเค คลิปนี้นะเป็น teaser ก่อนเนาะเราดูตัวอย่างมันก่อน
เราดูตัวอย่างก่อน
ซึ่งปล่อยมาทั้งหมดนะคะ ก็มี 4 ตัว มี teaser 1 2 3 นะคะ แล้วก็ Official Trailer เดี๋ยวเราดู ไล่ไปตามนี้เลยเนาะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะกล่องเขาเรียกว่าเป็น gift box นะคะ ที่ทางมีไมวายเขาส่งมาให้
ใช่
นี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง เนี่ยเสียงดังกอกแกกกอกแกกอะไรนะคะ อ่ะ
<laughs> ตอนนี้ขอเป็นพวก อาหารยังชีพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่มาม่าปลากระป๋อง
<laughs> จะเป็นพระคุณนะ
<laughs> น้ำเปล่านะคะ ชีวิตช่วงนี้อะเนาะ
ใช่
มา
ไปดู teaser ของเขาก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมาดูของขวัญของเขา
โอเค <laughs> เขาส่งของมาให้นะ พูดถึงเขาดีๆหน่อย ใช่ ไป เลโอเฟียส
ซึ่งมันเป็นภาคแยกออกมาชื่อเดิมหรือว่ายังไงฮะ
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอ้เฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
เออใช่
ชื่อเดิมชื่อเดิม
เราเป็นแฟนกัน
หลังจากนี้เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
ไงต่อวะ
เป็นเพื่อนกันมา20 ปี ใครจะไปรู้วะ ต้องทำตัวไงตอนเป็นแฟนกันอะ
ตื่นได้แล้วครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิ มึงพูดว่าตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม ตื่นได้แล้วครับเฟียส
เออ ไปละ
กูเพิ่งรู้ว่ามึงมี หลายแบบ
เชี่ย
ได้เหรอ
แกเห็นน้องชายพี่เลโอ
เดี๋ยวแป๊บนึง มีสะเทือนใจนิดหน่อยอ่ะ
<laughs> ก็คือกี่วิอ่ะ45วิเหรอ
45 วิจบแล้วหนึ่งตัวที่หนึ่งนะ
<laughs> ตัวที่หนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างกับการเห็น ถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็เรียกว่าหน้าหนังอันนี้
ก็คือทำให้ได้รู้ว่า เป็นภาคแยกต่อออกมาแหละ <laughs> เป็นภาคต่อของเลโอเฟียส
เป็นเรื่องราว หลังจาก Tharntype อันนั้นก็คือเขาเป็นแฟนกันแล้วเป็นเหตุการณ์ต่อมานะคะ
นี่นะฮะถ้าเกิดว่ามาทำเองอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครว่าหรอกฮะ
<laughs> ย้ำเลย ต่อไปตัวที่2นะคะ
แกเห็นน้องชายพี่เลโอยัง
พี่เลโอเป็นน้องชายด้วยเหรอ
เพิ่งย้ายเข้ามาอินเตอร์เทอมเนี้ยหล่ออย่างกับนายแบบเลย
ถึงคนพี่จะมีเมียเป็นผู้ชายแต่คนน้องอ่ะชายแท้นะเว้ย
ใครว่าคนนี้ได้หมดเลย
เป็นไงบ้างเราอ่ะ
น่ารักจังพี่พบพาน
ผมไปเรียนต่ออ่ะขอตัวนะ
ฮัลโหลครับพี่เลโอได้ครับไว้เจอกัน
เลโอเหรอ
ใช่ครับ
เลโอ เป็นคนยังไงอ่ะ
ทำไม พี่อยากรู้เรื่องพี่ชายผมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก เลโอเป็นคนใจดีเหรอ
พี่เลโอมีแฟนแล้วนะ
น้องหล่อจังเลยอ่ะ
คนไหน
น้องเลโออ่ะ ชื่ออะไรนะ
ไม่คุ้นเหรอ เขาไม่ได้บอกในนี้แต่พี่ตามไอจีอยู่แล้วพี่อ่ะจะบอกว่ายังไง เคยได้มีการร่วมกิจกรรมคนนี้น้องที่เล่นเป็นน้องชายของเลโออ่ะ ชื่อลีออนในเรื่องตัวจริงชื่อสมาร์ท สมาร์ทอ่ะประกวดสมาร์ทบอยของช่อง7ปีล่าสุด ไปหาดูได้เลยค่ะเป็นคนสุดท้ายของสมาร์ทบอยของช่อง7
เออน่าคุ้น
น่าคุ้น สมาร์ทมาเห็นเล่นซีรีส์นี้ก็แบบ
ไปได้ดีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ ไปได้ดีดีใจด้วย
จริง
สมาร์ทนะคะสมาร์ทก็เป็นคนที่เต้นเก่งมาก ตัวจริงของนางนะ
แต่คู่เขาอะ
พบพานน่ะเหรอ
ทำไมทำผมอย่างนี้อ่ะพอเขาทำผมอย่างเงี้ย
หน้าเขาดูแป้ไปหมดเลยนะ
ใช่เหมือนแบบผมก็เรียบแปร่เหมือนสเปรย์หมดช่วงนั้น
ใจร้ายเหมือนกันนะ
ว่าอ่ะเราพูดตามหน้าหนังที่เราเพิ่งดูนี้ก่อน
มีความว่าพบพานอยากจะมีความรักสามเศร้าเราสามคนชอบเลโอนะ ต่อไปนะคะเป็น teaser ตัวที่3ค่ะ
คือ มึงพูดก่อนเลย
มึงพูดก่อนดีกว่า
มึงก่อนเลย
มึงนั่นแหละ
ไอเลโอ
ก็ไม่มีอะไรถ้าจะบอกว่า เข้าบ้านดีๆนะ
แค่จะขอก่อนมันยากขนาดนี้วะเนี่ย
ถึงจะอยากแต่ก็อยากถนอมมันดี
ๆถ้ากูเริ่ม มันจะหาว่ากูแรดไหมอ่ะ
ๆอยากทำว่ะ
พี่เฟียสรู้ใช่ไหมคะ ว่าปันชอบพี่เลโอ
พี่ว่าน้องฝันกลางวันอยู่นะตื่นเถอะ
คนล่าๆอย่างมึงเนี่ยนะมีแฟน มึงอย่าคิดนะว่ากูจะปล่อยให้มึงมีความสุข
อ้าว
อดีตตามมาทำร้ายนางแล้ว
อ่า
เพราะอดีตก็เป็นแบบ ได้เป็นคนที่แบบซิ่งอยู่
อ่า คนนั้นว่าหนึ่งมึงอะนะ
อย่าคิดนะกูก็จะปล่อยให้มึงมีความสุขเราจำได้เฉย
<laughs> เออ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 
ก็เป็น3ตัวที่ต่อเนื่องกันก็จะเป็นเกี่ยวกับคู่หนึ่ง ความรักจากเพื่อนที่เปลี่ยนมาเป็นแฟน
อืม
ทำยังไงดีวะไม่เคยคู่สอง คู่น้องนะคะแล้วก็คู่สามก็เป็นคอนฟ lict เข้ามา
อ่า
เยปันเดี๋ยวจะโดนตีอีกทีนึงหล่อน
<laughs>
เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาไปแทรกทำไม เป็นยังไงบ้าง ได้อะไรขึ้นบ้างไหมไม่งั้นก็จะไปที่ trailer ต่อ
ก็น่าจะ <coughs> พอดูตัวสามอะ
อืม
ทำให้รู้เลยว่าน่าจะไม่ใช่แค่ความรักใสๆของข้าวคู่ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
เออ
ก็ต้องมีคอนฟ
เพราะว่า
lict เข้ามา
ใช่
มีตัวร้าย
ผลของการกระทำของเยเฟียส
ใช่ที่นางเคย fierce มาก่อนหน้านี้ว่าถ้าใครเคยดูใน
อืม
Tharntype นะคะหรือว่าใครเคยอ่านนิยายจะรู้ว่า fierce เนี่ยเป็นคนที่แบบ ตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่คนที่แบบใส่ๆกุ้งกิ้งออกจากบ้านเรียนหนังสือกลับบ้านเป็นคนเที่ยวมีการนัดพบนัดเจอ
อ่า
นัดยิ้มอะไรว่าไป
อ่า
คน fierce แหละ fierce สมชื่อเลยแหละ
อืม
แล้วก็พอมาเห็น ฉากที่นางด่า นางแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดอ่ะค่อยรำลึกได้ว่าเออตัวจริงๆตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบนี้นะเว้ย
เออเออเออ
นางต้องเป็นคนที่เกรี้ยวกราดนางเคยแบบ เคยจะแย่งของคนอื่นมาก่อนแล้วก็แบบเป็นคนมั่นๆอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเนี่ย fierce คนที่เราเคยรู้จักหน่อยต่อไปนะเป็น trailer นะ
อ่า
4 นาทีนะคะไป
เป็นแฟนกันนะ
เซตไทย รู้เลยนะ
อะ อะไรวะเนี่ย
ให้มึงกับเลโอไง
เฮ้ยมึงไปแกะกับไอ้เลโอนู่น มึงต้องใช้นะเว้ยเพราะว่ากูสั่งมาโคตรยากเลย
ถุงยางเหรอ
เชี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้เลยนะ เป็นแฟนกันเป็นไงบ้างอะ
ก็
โอ้รอเลย
ไม่มีอะไรนะ
เนาะ
มันอะหลงกูจะตายอยู่แล้ว
จะเสียบหัวให้มึงรู้ตัวอีก
มึงหมายความว่าไงอะ
พี่เห็นพี่ภพคนนั้นปะชอบพี่เลโอดิ
ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ
ดูดิผู้หญิงมันทำให้เขาเห็น
ไม่ใช่
ช่วงหน้าผาก ช่วงหัว
เร็ว ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
พี่ภพมีอะไรหรือเปล่าครับ
รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ไอเลโอ มึงรู้จักคนที่ชื่อว่าพบพานปะ
รู้จักสิ พี่ภพเขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่กูในคณะ
มีพิรุธ
มึงมาบอกผมได้แล้ว
พี่ดูนี่
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย เชี่ย
ขอดูหน่อยค่ะ
อะไรวะเนี่ย
มันคงตั้งใจส่งให้พ่อแม่พวกเราอะ
แกคิดว่าพ่อแม่สติดีที่ไหนจะยอมให้ลูกชายมาอยู่ข้างคนอย่างแก
เหมือนที่เราบอกไง
มึงมีอะไรอยากบอกกูไหม
มึงว่า กูสัมสอนปะวะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ากูนอนกับใครมาแล้วบ้าง มึงเกลียดกูใช่ไหม
ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง
แล้วมึงทนได้ไหม ที่คนทั้งมหาลัย จะมองว่าแฟนมึงล่านแค่ไหน
พี่เลโออะเห็นอะไรดีในตัวนางวะ ฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าไอพี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
คราวนี้มึงก็แพ้กูอีกแน่ เร็ว นั่นแหละ แต่พวกเราดีต่อกันไว้ดีกว่านะเว้ยเพราะอย่างน้อยๆมึงกับกู ก็มีเมียคนเดียวกัน
มึงว่าไงนะ
มึงก็รู้ว่ามันยั่วโมโหมึงมึงจะเต้นตามมันทำไม
มึงไม่รู้อะไรเลยต่างหาก
มึงก็ว่ามาดิ
เอาไว้ไปเล่นกันอีกนะคะที่รัก
แม่งเอ้ยทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ
มึงรู้ดีที่สุดนะเลโอว่าเรื่องครั้งนั้นอะใครเสียใจที่สุด
มึงจะรู้สึกยังไง
โอ้โห
ที่เห็นกู มีอะไรกับคนอื่น
กูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้
เฮ้ย
คือ อ๋อ อืม
นี่คือ teaser และ trailer
ใช่ ตัวอย่างทั้งหมดนะคะ หน้าหนังที่เป็นไฟล์วิดีโอทั้งหมดของเรื่องนี้ เป็นไงบ้าง ก็เป็นไปแบบที่เราคาดเดาอะเนาะ
ผมทั้งหมดก็คืออ่ะเริ่มต้นจากความรัก
กุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กของการที่จากเพื่อนกันมาเป็นแฟนกันนู่น
อืมอืม
นี่ ปั๊บ มีคอนฟ lict อดีตเข้ามาทำร้าย
อืม
ก็เหมือนกับก่อนตะวันแรง
เดี๋ยว <laughs> ตรงไหนอีกแล้วเนี่ย ก่อนโดนเลย มาไงอะ
ดูแล้วสีภาพเอ่ยอารมณ์เอ่ยเมื่อกี้เหมือนละครหลังข่าวอยู่นะ
หรอ
<laughs> เออให้อารมณ์เหมือนแบบว่าละครดราม่าหลังข่าว
อืม
ชิงดีชิงเด่นตบตีแย่งชิง อะไรเงี้ย
น้องจายังหล่อเหมือนเดิมนะ
จ้าหล่ออ่ะ
หล่อขึ้นด้วยเหอะเรื่องเนี้ย
ใช่ แล้วเขาเป็นคนที่ขึ้นกล้อง7 ล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว <laughs> จะบอกว่า
คือตัวไม่ตัวจริงนางคือหล่อเห็นคือหล่อ
อันนี้คือกวางเห็นตัวจริงแล้ว
เห็นตัวจริงหลายรอบแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ พอมาดูในทีวีในกล้องนี้ขึ้นแบบ
ดีเนาะ
เหมือนนางขึ้นมายืนบนกล้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> คนละขึ้นกล้องไม่ใช่ขึ้นนี่
<laughs> ขึ้นมากจริง
เออเออเออ
ขึ้นแบบ จังหวะเสยผมตอนเล่นบาสเมื่อกี้
อืมเนาะ
โอ้
หย่อนบาสปุ๊บปุ๊บแล้วก็วิ่งมาเหลือบตามองอย่างเท่เลย
อืม
โอเค
เดี๋ยวรอดู ว่า
จีร้องไห้ตัวโยกเห็นหรือยัง
<laughs>
เสียใจมากควบคุมร่างกายไม่ได้
อืม
จะสั่นสั่นสั่น อ่ะโอเคเราดูนะ
เราดูว่าเนื้อในเป็นไงนะฮะ
ได้
<laughs> ทีนี้อ่ะเรามา unbox กันหน่อยฮะ
ได้เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะคะขอเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นเราจะใช้เทคโนโลยีนาซานะคะ <laughs> ในการถ่ายนะคะมุมบนภาพมุมบนอ่ะแบบนึงนะไป มาแล้วค่ะ เทคโนโลยีนาซาของเรา
ใช่คุณอาจจะเห็นก้านอันนี้บังหน้าพี่หญิงบ้างก็
ไม่เป็นไรบาง
ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เป็นสีสัน
ๆค่ะอันนี้นะคะเป็น gift box นะคะเราเรียกถูกป่าวะกวาง
เป็น box set นะที่
ที่เขาบอกเหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวทางบริษัทจะส่ง box set มาให้นะคะนี่เขาติดต่อมา
อืม อ่า
ก็ คงจะเป็นจากการที่เรา react Tharntype
ทำให้เขารู้จักช่องเรา
ใช่แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่า เราเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขาได้สามารถโปรโมท
<laughs>
ซีรีส์ของเขาได้โด่งดัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
แป๊บนึงนะกวางพี่ขอกดอันนี้ลงไปหน่อย
เออ
ใช่อะไรหรอกวางไงอ่ะ หลังจากที่เราได้อวยตัวเอง <laughs> มาดูกันค่ะอ่ะกวางแกะเลย
ดูสิ
ถ้าใครได้ดูตัวที่เรา unbox box set ของ Tharntype ซีซั่น1นะคะเพราะพี่สั่งซื้อมาจะเห็นกล้องมุมบนที่ขยับไปมาตามแรงหัวเราะของพี่นะคะว่าพี่ถือเองแต่รอบนี้คือใช้ก้านอันนี้เอา
อ่า อืม ยังไงฮะทีนี้
ข้างล่างข้างล่างนี่นี่ ง้างขึ้นมาเหมือนคล้ายๆกล่องรองเท้าปะ
โอ้ยโอ้ย
วาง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 
โอ้ยนี่ไงนี่ไงคุณ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อ่ะกระบอกน้ำ ก็คือเป็นของเรื่องนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ เป็น
Don't Say No เออ แล้วก็ เป็น
โปสการ์ดเหรอเป็นรูป
โปสการ์ด เลโอเฟียสแล้วก็คู่สอง สมาร์ทกับ ใครนะเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าในเรื่องอะชื่อพบพานแต่ว่าชื่อจริงของน้องไม่รู้ชื่ออะไร อ่านไม่ออก
อืม
<laughs> ช่วยดูหน่อยค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรนะเจ
<laughs> มันคือ น้องชื่ออะไร
ส ชาริด้านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะ
และอะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ย อ่า
Special Thanks นะคะเดี๋ยวขออ่านให้ สวัสดีค่ะพวกเราบริษัทมีแมวไวจำกัดซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตซีรีส์ผลงานที่ผ่านมาของเราคือ Tharntype The Series เกิดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆซีซั่น1และ2ตอนนี้พวกเรากำลังจะมีงานซีรีส์เรื่องใหม่ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันที่กำลังจะออกอากาศช่องวัน 31 เร็วๆนี้ฝากผลงานด้วยนะคะ
อ่า
ได้เลยค่ะฝากและฝากนะคะ
จ้า
สามารถติดตามโอเคแล้วก็เป็นสามารถดาวน์โหลดเรื่องย่อโปสเตอร์ตัวอย่างซีรีส์ได้ตรงนี้โอเคก็คือเป็นรายละเอียด อ่ะ
ใช่อ่ะ
ต่อจากนั้น
แล้วก็
ถุงผ้า
น่าจะเป็นถุงผ้าของเรื่องนี้เหมือนกัน นะฮะ
อ่ะนี่นะคะลายโปสเตอร์เอ้ยโปสการ์ดที่เขาให้มา
แล้วก็เป็น pen ปากกาที่แบบ
pen <laughs>
เป็น iPad นะฮะใช่ไหม
ใช่เหรอปากกา
<laughs> น่าไม่น่าถึงขนาดนั้น
ไม่น่านะถ้าจะให้ต้องให้ iPad มาก่อนให้ปากกามาก่อนได้ไง
<laughs> อ่ะ ก็คือปากกาจริงๆฮะ
ก็คือปากกานั่นแหละ
อ่า
เรียวปากกา นี่นะคะถุง ที่แกะแล้ว
เป็นปากกาสำหรับเอาไว้เซ็นลายเซ็นนะฮะ
ใช่เซ็นเช็ค
นี่
เขียนติดหรือเปล่าหน่อยลองซิกว่าง เหมือนลองปากกาตอนซื้อเลยเนาะ
ไหนดูซิติดหรือเปล่า นี่นะฮะ
เหมือนซื้อปากกาใน B2S กระบอกเก็บอุณหภูมิ
อ่ะ แล้วก็ฝอยนี้นะฮะ
ฝอยเดียว
ไม่หรอเขาไม่ได้แถมหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นฝอยที่ใส่มาให้เต็มๆเป็น
อ๋อ
อ่ะ อุ้ยอ่ะรีโมทหล่นนะคะ
อ่ะ
ขออนุญาตใช้เขียน รีโมท โอเค
อ่ะ ก็มี1 2 3 4อย่าง
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะมีไวๆที่นึกถึงช่องเล็กๆนะคะ
ใช่
ของเรา อ่ะ ติดตามกันต่อนะคะ
ใช่ฮะ
เรื่องนี้ ก็คือเอาใจช่วยนะมันแบบมันต้องฝ่าฟันอะไรเยอะเพราะว่า
ใช่ใช่
เขาเรียกว่ามี
<coughs> มีประเด็นดราม่าอะไรอยู่บ้างเนาะแต่ก็ยังไงก็คือ
ใช่ใช่
เรามาเสพความบันเทิงกันนะฮะ
ใช่ก็ถือ
แล้วซึ่งทางค่ายเขาอะ ต้องยอมรับว่าเขาตั้งใจผลิตผลงาน ออกมามาก
คนเรามันมีเขาเรียกว่า มันมีผิดมีพลาด
ๆอืม
มันมีทำไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ มันก็มีกันทุกอย่างอะนะคะ
อ่า
ก็เอาเป็นว่า สนับสนุน ถ้าแบบไม่ถูกใจผู้จัดไม่ถูกใจอะไรก็คิดว่าสนับสนุนเด็กๆแล้วกันเพราะว่านอกจากคนเบื้องหลังมันมีคนเบื้องหน้ามันมีคนอีกประมาณหลายสิบชีวิตที่ทุ่มเทให้กับงานชิ้นหนึ่งอะนะคะ
อืม อืม
เราดูเพื่อให้เรามีความสุขเนาะ
ใช่
จะไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถือว่ายังมีคนอื่นๆที่เรายังต้องเอาใจช่วยอยู่ นะคะอ่ะ
ใช่นะฮะอ่ะ
เดี๋ยวดูกันต่อนะคะเรื่องนี้
ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวจะเอาไป ใส่น้ำร้อนนะฮะแล้วก็ถุงผ้าจะเอาไปเดินตลาดนะฮะ ส่วนปากกาก็จะใช้ในเรื่องของการเซ็นเอกสาร
ใช้คุ้มแน่นอน
และฝอยที่แถมมาจะไปรองไข่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่อะไรนะ
ไข่ไก่ไข่ไก่
โอเคโอเค ใช้คุ้มทุกหยดเลยเหรอแม้แต่เส้นฝอยก็เอา
<laughs> ใช่ ใช่
โอเคขอบคุณนะคะโอเค
ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะฮะกับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะฮะซึ่ง EP แรกจะมาตอนไหนเดี๋ยวเราติดตามช่องเราให้ดี
รอติดตาม
<laughs> กด subscribe เอาไว้นะฮะแจ้งเตือน่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ
ใช ใช่บางทีอัพตีสองตีสามไม่ทันหรอกค่ะมาไม่ทันหรอก
ใช่
เราอัพตามอารมณ์
<laughs> ใช่ฮะโอเค
ไปละ
วันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ <laughs> ลาไปด้วยกับอันนี้ที่บังหน้าอยู่นะฮะ
<laughs>